สุขสันต์วันเกิดน้องไอซ์นะครับ
เอาไปคนละก้อน ไว้ก้อนเดียวกัน
นี่ครับ วันเกิดเจ้าของคนนี้ครับ ครับ จะเอาไปให้พ่อประดิษฐ์นะครับ ไปดูกันเลย โอ้ มันจะมืดหน่อยนะครับ ขอโทษที ขออภัยด้วย
โอ้ ครับ เดี๋ยวลุงมอนกำลังทำงานอยู่ลูก
ไปเลยไอ้
ก็ดีไปกัน
คือประดิษฐ์ด้วย
แต่ไม่ ไป ถ้าเกิดจะกิน กินนี่นะ
<laughs>
มันกับประดิษฐ์อะ
เร็วมา ขอไปเลย ความไม่สะดวก ไม่ มันมืดอีกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เนี่ย มาแล้วนี่ ไปแล้ว
กินกับประดิษฐ์อะ ให้คุณบอยบอกกิน
นี่ ไหน
น้ำ
กินคุณแม่กินเค้กอร่อย
กิน
ฮะ
ของอร่อย
ของอร่อยอย่างลูก
ของหวาน
อร่อยอย่างลูก
ก็ไปนั่งเที่ยงก็กินตัวเที่ยงหั้น
ที่อย่างว่าที่ให้กินอ่ะ
มะนุน
เออ
มะนุน
เรื่องกินอ่ะ
น้องว่ามาทำการบ้าน
แม่สอน
ไม่เห็นไม่จะถาม
เดือ
หัวมือปอยไม่ถิ่นของเกิงนี่เนาะ สองคนเนาะ
จบการนำเสนอแล้วนี่ครับ สวัสดีครับ วันเกิดน้องไอซ์ ขอให้สุขภาพแข็งแรง สอบไปที่หนึ่ง โรคภัยไข้เจ็บไม่มีมาเบียดมาเบียนนะครับ ขอบคุณครับ